สวัสดีครับ เคยนิ่ง ๆ แล้วสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ โลกเราเนี่ยหมุนอยู่ตลอดเวลา แถมเร็วด้วย แต่ทำไมเรายืนเฉย ๆ ไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย
สวัสดีค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะคำตอบมันโยงไปถึงหลักฟิสิกส์พื้นฐานที่เราเจอในชีวิตประจำวันเลยนะคะ
ครับ วันนี้เราเลยจะมาคุยเจาะลึกกันจากข้อเขียนเรื่องโลกหมุนเราไม่เวียนหัวนี่แหละครับ
ค่ะ หลักๆก็จะเกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนที่ แรงเฉื่อย แล้วก็เอ่อกรอบอ้างอิง ซึ่งสำคัญมากค่ะ
ก่อนอื่นเลย โลกเรานี้มันหมุนเร็วขนาดไหนครับ เอาแบบให้เห็นภาพชัด
ถ้าเป็นตรงแถวๆเส้นศูนย์สูตรนะคะ ผิวโลกจะหมุนด้วยความเร็วประมาณเอ่อหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ๆ โหพันหกร้อยเจ็ดสิบเร็วมากนะครับนั่น
ใช่ค่ะ เร็วมากจริง ๆ
แต่เรากลับยืนนิ่ง ๆ ไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่เหมือนตอนเราหมุนตัวเล่นเร็วๆ อันนั้นแป๊บเดียวก็เวียนหัวแล้ว ทำไมมันต่างกันล่ะครับ
คืออย่างนี้นะคะ จุดสำคัญที่สุดเลยก็คือ เราตัวเราเนี่ยรวมถึงทุกสิ่งทุกอย่างบนโลก ทั้งพื้นดิน อากาศมหาสมุทรทั้งหมดกำลังเคลื่อนที่ไปพร้อมๆกันกับการหมุนของโลกค่ะ
อ๋อ เคลื่อนที่ไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่เอ่อค่อนข้างคงที่มากๆด้วย
มันเหมือนกับเวลาเรานั่งในรถยนต์หรือเครื่องบินที่วิ่งตรงๆ นิ่งๆไหมครับ ถ้าเราไม่มองออกไปข้างนอก บางทีก็ไม่รู้สึกว่ากำลังเคลื่อนที่เร็วๆอยู่
ใช่เลยค่ะ หลักการเดียวกันเป๊ะเลย นั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่าแรงเฉื่อยตามกฎข้อที่หนึ่งของนิวตันนะคะ คือวัตถุจะพยายามรักษาสภาพการเคลื่อนที่เดิมของมันเอาไว้ ตราบใดที่ไม่มีแรงอื่นมาทำให้มันเปลี่ยนไป
เพราะฉะนั้นพอเรากับโลกเคลื่อนที่ด้วยกันในระบบเดียวกัน ด้วยความเร็วคงที่
ก็เลยไม่มีความเร่งค่ะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงความเร็วที่จะมากระตุ้นให้ร่างกายเรารู้สึกถึงการหมุนนั้นได้
อืมอืมเข้าใจเรื่องแรงเฉื่อยแล้วครับ แต่ทีนี้ไอ้เรื่องเวียนหัวล่ะครับทำไมหมุนตัวเองเร็วๆถึงเวียนหัวได้ล่ะครับ กลไกมันคืออะไร
อ๋อ อันนั้นมันเกี่ยวกับอวัยวะในหูชั้นในของเราค่ะ ในนั้นจะมีของเหลวกับเซลล์ขนเล็ก ๆ ที่คอยตรวจจับการเคลื่อนไหว การเอียงของศีรษะเรา
ครับ
พอเราหมุนตัวเร็วๆ หรือหยุดกระทันหันเนี่ย ไอ้เจ้าของเหลวในหูมันยังเคลื่อนที่ต่อตามแรงเฉื่อยอยู่แป๊บหนึ่ง
อ๋อ มันยังไม่หยุดทันที
ใช่ค่ะ มันก็เลยส่งสัญญาณไปที่สมองแบบเอ่อไม่ตรงกับที่ตาเราเห็นหรือที่ร่างกายรู้สึก สมองก็เลยสับสน เกิดเป็นอาการเวียนหัวขึ้นมาค่ะ
แต่การหมุนของโลกมันไม่ได้ทำให้ของเหลวในหูเป็นแบบนั้น
ไม่เป็นค่ะ เพราะการหมุนของโลกถึงจะเร็ว แต่มันสม่ำเสมอมากๆค่ะ ราบเรียบ อัตราการเปลี่ยนแปลงมันน้อยและช้าเกินไป ช้าเกินกว่าที่จะไปกระตุ้นของเหลวในหูชั้นในให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจนเรารู้สึกได้นะคะ ความมหัศจรรย์มันอยู่ตรงความสม่ำเสมอสุดๆ นี่แหละค่ะ
แสดงว่าถึงเราจะไม่รู้สึกแต่จริง ๆ มันก็ต้องมีวิธีสังเกตหรือหลักฐานที่บอกว่าโลกกำลังหมุนอยู่ใช่ไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ ชัดเจนที่สุดแบบที่เราเห็นทุกวันก็คือการขึ้นตกของดวงอาทิตย์ดวงดาวต่างๆ
อันนี้เบสิกเลยครับ
ใช่ค่ะ หรือถ้าซับซ้อนขึ้นมาหน่อยก็จะมีปรากฏการณ์ Coriolis ที่ทำให้ลมพายุหมุนในทิศทางต่างกันในซีกโลกเหนือกับใต้
อ๋อ ที่เกี่ยวกับพายุหมุน
ค่ะ แล้วก็มีอีกอันที่ชัดเจนมากคือลูกตุ้มฟูโก Foucault Pendulum ที่เขาแขวนลูกตุ้มหนักๆ ให้แกว่งไปมา
เคยเห็นในพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ครับ
ค่ะ จะสังเกตได้ว่าระนาบการแกว่งของลูกตุ้มเนี่ย มันจะค่อยๆ หมุนเปลี่ยนไปเมื่อเทียบกับพื้นอาคาร ซึ่งจริงๆ แล้วไม่ใช่ลูกตุ้มเปลี่ยนทิศเองนะคะ แต่เป็นเพราะพื้นโลกใต้อาคารต่างหากที่กำลังหมุนไป เป็นการแสดงให้เห็นการหมุนของโลกได้ชัดเจนมาก
น่าทึ่งจริง ๆ ครับ ทีนี้ขอถามแบบสุดโต่งนิดเองนะครับ เป็นแค่เรื่องสมมุตินะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ถ้าเกิดว่าอยู่ๆโลกหยุดหมุนกลึก ทันทีทันใดเลยจะเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้โห ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ๆ นะคะ ผลจากแรงเฉื่อยที่เราคุยกันเมื่อกี้จะน่ากลัวมาก ๆ เลยค่ะ
ยังไงครับ
ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างบนผิวโลกที่ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของแกนโลกจริง ๆ นะคะ ตัวเรา ตึก อาคาร บ้านเรือน อากาศ มหาสมุทร ทั้งหมดจะยังคงเคลื่อนที่ต่อไปด้วยความเร็วเดิมที่โลกเคยหมุนอยู่
ก็คือความเร็วประมาณ พันหกร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เส้นศูนย์สูตรนั่นแหละครับ
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพทุกอย่างบนพื้นโลกถูกเหวี่ยงไปด้วยความเร็วขนาดนั้น มันคือหายนะเลยนะคะ
คงเหมือนโดนกวาดเรียบเลยสินะครับ
ถูกต้องค่ะ ตึกพังราบเป็นหน้ากลอง เกิดสึนามิขนาดยักษ์ ลมพายุรุนแรงมหาศาล เรียกได้ว่าสิ่งมีชีวิตบนพื้นผิวโลกไม่น่าจะรอดเลยค่ะ
โชคดีที่เป็นแค่สถานการณ์สมมุตินะครับ
ค่ะ โชคดีมากค่ะ
งั้นสรุปได้ว่าที่เราไม่รู้สึกถึงการหมุนของโลก ก็เพราะว่าเรากับทุกสิ่งรอบตัว เคลื่อนที่ไปพร้อมๆกับโลก ด้วยความเร็วที่คงที่มากๆ สม่ำเสมอสุด
ใช่ค่ะ เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนเรานั่งนิ่ง ๆ อยู่ในเครื่องบินที่บินตรงๆ ด้วยความเร็วคงที่ โดยไม่มีการสั่นสะเทือน หรือตกหลุมอากาศเลย เราก็จะไม่รู้สึกว่ากำลังเคลื่อนที่เร็วมากๆอยู่
ๆ เป็นเรื่องของฟิสิกส์ที่อยู่รอบตัวเราจริง ๆ นะครับ
ค่ะ มันเป็นความลงตัวของธรรมชาติและกฎฟิสิกส์จริง
ก่อนจะจากกันวันนี้อยากจะทิ้งท้ายชวนคิดนิดนึงครับ
ๆ เชิญเลยค่ะ
เคราะห์ดวงอื่น ที่อัตราการหมุนรอบตัวเองมันต่างจากโลกมากๆ อาจจะเร็วกว่านี้เยอะๆ หรือช้ากว่านี้มากๆเลย การรับรู้ความนิ่งหรือการเคลื่อนที่ของสิ่งมีชีวิตบนดาวดวงนั้น มันจะเหมือนหรือต่างจากพวกเรายังไงบ้าง ก็น่าคิดต่อเหมือนกันนะครับ
อืม เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะว่า การปรับตัวและการรับรู้ของสิ่งมีชีวิตจะเป็นยังไงภายใต้เงื่อนไขที่ต่างออกไปนะคะ น่าคิดจริง ๆ ค่ะ